ในปัจจุบันสมาชิกรุ่นที่ หนึ่ง ของ BNK48 ก็เหลืออยู่ สาม คนนะฮะตามที่ทุกท่านก็น่าจะทราบกันดี ซึ่งก็คือเฌอปราง มิโอริ แล้วก็ซัทจัง เนื่องจากสมาชิกรุ่นที่หนึ่งเนี่ยหมดสัญญาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป และสมาชิกใน forty-eight Thailand ก็จะเหลืออยู่ เจ็ดสิบหก คนนะฮะ จากเดิมที่เราจะมี member มากถึง เก้าสิบห้า คนรวมสมาชิกรุ่นใหม่ด้วยในปัจจุบันถ้านับ BNK48 อย่างเดียวนะครับ BNK48 ก็จะมีสมาชิกอยู่ด้วยกัน สี่สิบหก คน และงานสุดท้ายอย่างเป็นทางการนะฮะของสมาชิกรุ่นที่ หนึ่ง ก็คงจะเป็น stage พิเศษนะฮะส่งท้ายซึ่งเขาใช้ชื่อว่า BNK48 First Generation Graduation Special Stage แล้วก็มีคอนเสิร์ตส่งท้ายก่อนหน้านี้นะที่จัดกันแบบยิ่งใหญ่เลยนะฮะ BNK48 First Generation Concert Dandelion ซึ่งก็จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาฮอลเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ในตอนนี้เนี่ยสมาชิกรุ่นที่หนึ่งนะฮะก็ทยอยขนของออกจากหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันส่งท้าย แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า member ทุกคนเนี่ยได้ขนของออกไปกันหมดหรือยังนะฮะอาจจะมี member ที่ยังขนของไม่เสร็จนะฮะก็เป็นไปได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตาม member แต่ละคนกันอีกที หลังจากนี้นะครับ member ที่ไม่ได้กะว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะฮะก็คงจะเจอกันยากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า member แต่ละคนเนี่ยก็ต้องเต็มที่กับเส้นทางใหม่ของตัวเอง ถึงแม้ว่าทางต้นสังกัดนะครับจะให้อิสระในการใช้โซเชียลมีเดียเดิมนะฮะแต่ว่าเรื่องของการรับงานที่เป็นบริษัทคู่แข่งไม่ได้เนี่ยก็ยังต้องดำเนินต่อไป หลังจากนี้นะฮะหนึ่งปี ใครที่อยากจะไปต่อในวงการบันเทิงเนี่ยก็คงจะต้องฟิตซ้อมแล้วก็ฝึกประสบการณ์กันอย่างเต็มที่ เว้นแต่ว่ามี member บางคนฮะที่ยังคงมีสัญญากับทาง iAM อยู่ ก็อาจจะรับงานบันเทิงได้บ้างนะฮะต้องดูเป็นกรณีไปในช่วงเวลา หนึ่ง ปีต่อจากนี้นะครับ member ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของวง ในวันหนึ่งอาจจะกลายมาเป็นคู่แข่งซะเองก็เป็นไปได้ ซึ่งเรื่องราวของสมาชิกรุ่นที่ หนึ่ง กับ BNK48 นะฮะก็คงจะพูดได้ถึงตรงนี้แล้วก็จบไม่มีอะไรต่อแล้ว แต่ว่าวงก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป แน่นอนครับว่าสิ่งที่แฟนคลับ BNK48 รวมถึง CGM48 เนี่ยยังคงกังวลอยู่ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของรายได้โดยรวมนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะหลังจากที่รุ่นหนึ่งออกจากวงนะจำนวน สิบเก้า คน จากสถิติต่างๆ ทุกยอดขายที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราดูที่เป็นการขายต่างๆนะฮะการขายสินค้ารวมทั้ง ซี จี เอ็ม ด้วยนะฮะเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็แน่นอนนะครับก็ต้องตกไปที่ member รุ่นหนึ่งเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าการไม่ต่อสัญญาของ บี เอ็น เค รุ่นที่ หนึ่ง หลายๆ คนเนี่ยส่งผลร้ายแรงจนทำให้วงไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้เลยหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องมาดูกัน ทีนี้ก็ต้องถามกลับไปว่า แล้วทำไมรุ่นหนึ่งถึงเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากันเยอะขนาดนั้น แล้วก็ไม่ผิดแปลกไปใช่ไหม ถ้าเกิดจะมี member ออกจากวงพร้อมๆกันหลายคน ก็ขอพูดถึงเรื่องเหตุผลที่ member ไม่ต่อสัญญากันก่อนนะว่ามีเหตุผลอะไรกันบ้างนะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายเหตุผลจริงๆ ก็สามารถสรุปรวมๆได้เลยนะว่าเหตุผลเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น ไม่มีอะไรที่จะต้องพิชิตเป้าหมายต่อแล้วนะกับการเป็น BNK48 ซึ่งอันนี้ก็จริง โดยเฉพาะ member ที่มีความนิยมสูงนะ แต่ว่าในมุมมองของ member คนอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของความอิ่มตัวนะฮะ หรือว่าคงจะต่อยอดอะไรไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะ ขอลองเริ่มต้นใหม่กับเส้นทางใหม่ดีกว่า หรืออยากจะออกจาก safe zone นะฮะ หาความท้าทายใหม่ๆ จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ อยากออกไปใช้ชีวิตก็แค่นั้นเองนะฮะ อยากกลับไปเป็นคนปกติธรรมดา ซึ่งก็ไม่เคยมี member คนไหนออกมาบอกนะว่าเลือกที่จะออกจากวงเนื่องจากค่ายไม่ดีนะฮะ ดูแล member ไม่ดี การบอกว่าค่ายไม่ดีเนี่ย member เขาเลยไม่ต่อสัญญากันเนี่ย อันนี้น่าจะมาจากความเห็นแฟนคลับที่ไม่ชอบการบริหารของทางวงมากกว่า แต่ว่าตัว member เนี่ยไม่มีใครเคยพูดลักษณะนั้นนะครับ แต่ถามว่าเคยมีบ่นๆบ้างไหมนะครับ มันก็มีบ้างนะฮะ ก็เคยอยู่ อย่างเช่นกัปตันเฌอปรางเองนะฮะก็เคยบ่นเหมือนกัน หรือว่าแก้วเองก็เคยบ่นเหมือนกัน ก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าก็มีบ้างที่ member ออกมาบ่นนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยเขาไม่เคยบ่นเลย ซึ่งมันก็เป็นการพูดเพื่อให้ค่ายเนี่ยทำผลงานออกมาให้มีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ ก็มีเจตนาดีนะฮะ พูดด้วยความหวังดี จะมาบอกว่า member ออกไปเนี่ยเพราะว่าค่ายบริหารไม่ดีเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ แล้วถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหมนะฮะที่ member เนี่ยออกพร้อมกันหมดหรือว่าออกพร้อมกันหลายๆคน ก็ต้องบอกว่าในทางปฏิบัติเนี่ยถือว่าแปลกครับ ถ้าเราดูจากวงรุ่นพี่นะครับ มันแทบจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เลย แต่มันก็เคยมียุคมืดอยู่บ้างที่ member เนี่ยออกพร้อมกันเยอะๆ ซึ่งอันนี้ก็ต้องลองไปหาอ่านประวัติดูเพิ่มเติมนะฮะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงไหน แต่โดยปกติแล้วเนี่ย member ฝั่งวงพี่เนี่ยเวลาเขาจะจบการศึกษา ก็จะค่อยๆไปทีละคนนะฮะไม่ได้ออกพร้อมกันทีเดียวตู้มแบบนี้ สาเหตุเนี่ยก็เนื่องจากว่าสัญญาของเรากับทางญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ คือของไทยเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งเดียว แล้วคุณจะต้องอยู่ในวง หก ปีจนครบนะฮะจึงจะไม่ผิดสัญญา ของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า เพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระบบเอเจนซี่ที่ดีกว่าของไทย ก็คือว่าทางวงเนี่ยไม่ต้องมาพะวงว่าเฮ้ยพอมีคนออกจากวงไปแล้วเนี่ยมันจะกระทบกับงานวงโดยรวมหรือเปล่า ของไทยเนี่ยจะซีเรียสมาก ระบบการจัดหางานเนี่ยของเราเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นนะฮะ ก็เลยต้องบังคับให้ member เนี่ยอยู่ในวงนานถึง หก ปีนะฮะเพื่อไม่ให้กระทบกับงานโดยรวม ซึ่งในอนาคตนะครับสัญญาของทางไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับก็ต้องดูกันในปีต่อๆไปนะฮะซึ่งถ้าเกิดทางไทยเนี่ยเพิ่มความยืดหยุ่นในเรื่องของสัญญาเนี่ยมันก็จะส่งผลดีที่ว่ามันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกนะครับถ้าพูดในทางทฤษฎีหรือในทางกฎหมายเนี่ยการประกาศจบการศึกษาพร้อมกันนะฮะหรือการเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาพร้อมกันหมดเนี่ยมันก็เลยไม่แปลกนะฮะมันก็ต้องจบแบบนี้อยู่แล้วเนื่องจากสัญญามันเป็นแบบนี้เราก็ต้องอยู่จนครบหกปีเพื่อที่จะได้ไม่ผิดสัญญานะฮะในเมื่อ member เขาเซ็นสัญญาพร้อมกันเวลาหมดสัญญาก็ต้องหมดพร้อมกันส่วนการจะไปต่อหรือไม่ไปต่อกับวงนะฮะอันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลแล้วล่ะก็ตามที่ได้อธิบายเหตุผลไปข้างต้นนะฮะมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ที่ สิบเก้า คนเนี่ยตัดสินใจเหมือนกันนะมันก็เลยดูน่าตกใจนะดูเป็นเรื่องใหญ่โตทีนี้ถ้าจะมองว่าเป็นปัญหาหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเรามองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาก็ต้องแจ้งอย่างนี้นะฮะว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่ member รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนสร้างปัญหาให้ถ้าจะเกิดปัญหาเนี่ยมันก็คือปัญหาของตัววงเองมากกว่าว่าจะรับมือยังไงถ้าสมมุติว่าวงจะไปต่อไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเพราะว่าการกระจายงานไม่ทั่วถึงนะการไม่ลงทุนกับผลงานการผลิตสินค้านะฮะหรือว่าอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนึงเลยก็คือการที่วงเนี่ยไปฝากความหวังกับรุ่นหนึ่งมากเกินไปซึ่งผมเองก็เคยเตือนๆอยู่ว่า member เนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับคุณไปตลอดนะฮะดังนั้นการให้โอกาสอย่างทั่วถึงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก member รุ่นต่อไปเนี่ยเขาจะได้รับช่วงต่อได้อย่างสบายใจแฟนๆเขาก็จะได้เปิดใจกับเด็กรุ่นใหม่แล้วก็เข้าใจคอนเซปต์ของวงไอดอลจริงๆมากกว่าการไปยึดติดที่ตัวบุคคล ทีนี้เรื่องของโอกาสหรือว่าผลงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแฟนคลับที่ตามนะครับในช่วงปีต่อไปนะปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็อาจจะตามสนุกขึ้นก็ได้นะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันจะดูไม่ออกเลยว่าเอ๊ะทางค่ายเนี่ยเขาจะคัดเลือก member กันยังไงหรือว่าผลสถิติต่างๆการจัดระดับต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงในปีต่อไปก็ดูอย่างเรื่องการติดเซมบัสึในเพลงต่อไปนะฮะอันนี้ไม่นับที่เป็นจังเก้นนะฮะอย่างการคัดเลือกเซมบัสึปกติเนี่ยซิงเกิลสิบสาม สิบสี่ต่อจากเนี้ยมันจะเป็นยังไงก็น่าติดตามเลยใครจะได้เป็นเซมบัสึใครจะได้เป็นแถวหน้าหรือใครจะได้เป็นเซนเตอร์รวมไปถึงงาน General Election ครั้งต่อไปก็น่าลุ้นน่าติดตามเลยทีเดียวว่าคามิเซเว่นคนใหม่จะเป็นใครใครจะติดเซมหรือว่าใครจะเป็นเซนเตอร์ก็แข่งกันสนุกเลยแหละแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันก็ตอบยากจริงๆนะฮะอันนี้ก็ต้องดูการบริหารวงกันต่อซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าช่วงครึ่งปีหลังนะฮะครึ่งปีหลังของ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย Official เราเนี่ยพยายามยัดงานแน่นเลยนะฮะเพื่อให้ทันก่อนรุ่นหนึ่งหมดสัญญา ถามว่าทำแบบนั้นไปทำไม ใครๆก็ดูออกนะฮะว่า Official เนี่ยต้องการเงินมากๆนะฮะต้องการอยากจะกอบโกยอะไรไม่รู้แหละในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือว่าเขาอาจจะหอบเงินก้อนสุดท้ายแล้วก็เลิกทำวงต่อเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดเรามองในแง่ดีเนี่ยก็คือว่าทางค่ายเขากำลังรวบรวมทุนนะเพื่อที่จะไปจัดเต็มกับผลงานในปี สองพันยี่สิบสาม ต่อไปนั่นแหละ ไม่ว่าใครจะออกจากวงไปนะครับ เราก็คงไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิด หรือไปเปลี่ยนการตัดสินใจของเขาได้นะครับ ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา คนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไป แฟนคลับของ สี่สิบแปด ไทยนะทั้ง บี เอ็น เค และ CGM48 ก็ยังสามารถติดตามผลงานต่อไปได้ครับ วงก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย หรือในปีต่อๆไปนะฮะ ก็ยังมีอะไรที่น่าสนุกน่าติดตามหรือว่ายังไม่เคยทำมาก่อนนะ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายให้ได้ติดตาม สถาบันที่รุ่นพี่ได้จบการศึกษาไปแล้วเนี่ย อาจจะพัฒนาขึ้นจนรุ่นพี่ต้องอิจฉารุ่นน้องก็เป็นไปได้นะ ใครจะไปรู้ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามผมได้นะครับ ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ รวมไปถึง Shopee นะฮะ ตินตินสี่สิบแปด Shop นะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็เข้าไปดูแล้วก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ทาง Shopee ได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการไม่ต่อสัญญาของเมมเบอร์รุ่นที่หนึ่งนะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่กับรายการถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ